อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel นะครับและวันนี้มาเล่าถึงเรื่องราวในอดีตของผมแล้วกันนะครับก็วัยเด็ก ตอนแรกก็บอกว่ามี3 part แหละแต่พอดี เล่นเล่นเกมไปกับนึก part ที่4ออกมาก็จะเป็น part สั้นๆนะเพราะว่า ผมจำได้ว่า มันจะมีสนามตีเทนนิสอยู่อันหนึ่ง ธงตรงนี้ตอนเด็กๆผมเคยมานั่งเล่นแถวนี้ มันจะมีสนามตีเทนนิสอะผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ มันน่าอาจจะมี อยู่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะปัจจุบันแต่ว่าในอดีตมันมีสนามตีเทนนิสอยู่อันหนึ่ง และผมเข้าประตูมาจากประตูหลังอันนี้มันอยู่ประตูหน้าหาประตูหลังไม่เจอแล้ว <laughs> เข้าประตูหลังไปใช่ไหมแล้วก็เจอน่าจะเจอสนามเทนนิสเลยนะ และมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนในสมัยประถมนั่นแหละ คือแบบ เป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่น่ารักมาก แบบป๊อปในหมู่แบบเพื่อนผู้ชายทุกคนแล้วอยู่ดีอ่ะมาทักอ่ะ นัดมาทำอะไรที่นี่เหรอเอ้า แบบผมแม่ง งงอ่ะเฮ้ยอะไรวะทำไมผู้หญิงป๊อปมาอะไรเนี่ยมาทักเราก่อนคือแบบ คือทำไมรู้จักชื่อผมทั้งที่ผมไม่รู้จัก <laughs> ผมไม่รู้จักผู้เด็กผู้หญิงคนนี้เลยรู้อ่ะแต่เป็นเด็กผู้หญิงที่ป๊อปมากแต่คือ ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่เคยคุยไม่เคยหืออืออะไรกันแต่คือทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงรู้จักชื่อผม จากอดีตจนถึงปัจจุบันแม่งเป็นเรื่องที่แบบน่าสงสัยที่สุดแหละ ก็สั้นๆเนาะ <laughs> โอเคบ๊ายบาย